เจ็บหมดเลยนะเว้ยเซนิเทียไม่มี
ที่ตามได้
รอยิงซินรอยิงซิน
อันติไม่มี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 อันติ
ได้
สวย
พุ่งมารับแล้วกิจพุ่งมารับแล้ว
มวยติมวยติไปละ
ปิดโทนปิดโทนได้
สวย
มากดหนึ่งออกมาดิ
ไปไม่ได้นะผมไปไม่ได้นะ
ของจริงของจริงของจริง
รอดรอดอยู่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 
รับหน่อย
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
ฟอร์เรนตาย
โอ้
รอดอยู่
ฟอร์เรนตาย
โห
พี่เบิร์ดเสียงเกมเข้าไหมพี่
เอาเหรอโอเคโอเค หัวไปหน่อย
<laughs> มันแบบมันแรงจัดนะมันทะลุแบบหูฟังอ่ะ
นี่มาแล้วไฟมาแล้ว
โอ้ยไม่ได้
เอาแล้วมึงโดนแล้วมึงไม่ได้เล่นกูบอกเลยจริงๆถ้ามึงพิมพ์อย่างเงี้ยพี่เบิร์ดมีไฟแล้วกูบอกเลย
กูบอกเลยจะบัฟแล้ว
เล่นดีๆเล่นดีๆเดี๋ยวเล่นดีๆเฮียเล่นดีๆแล้วกูไม่ปั่นแล้วแป๊บนึงพี่
โอ้เอ้ยกี่
เดี๋ยวรอให้
กูจะไม่ใช่คนที่
ขึ้นบอลนะ
ต้องรับแรงกดดัน
โอ
มาเวอร์ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเราช็อตเนี้ย
ครับโอ้ย
เกินว่ะ
เต็มบนได้ไปล่างแล้ว
ไปไป
ยิงสู้มันยากอยู่อ่ะพี่บนแม่งสามเม็ดเจ็บใช่ไหม
เฮ้ย ผมดักตรงนี้ได้ว่ะพี่มาร์คหมวย
ได้ครับ
ของมันเดินอ้อม
สี่สี่แล้ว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 บวกป้าบวกเลยป้าบวกเลยป้า
มัน ไม่มาเลยวะ
ไม่อยู่นะไม่อยู่นะพี่แต่มันเจ็บอะเล่นได้พี่มันเล่นได้เล่นได้อยู่มัน
บวกแล้วพี่บอกให้บวกแล้วไม่ไหวแล้วว่ะ
ไม่พี่เบิร์ดใจเย็นพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดใจเย็น
เย็นเย็นพี่เล่นพี่ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
พี่ว่าใจเย็น
เฮ้ยมันฟิกได้ฟิกได้ฟิก
เสียติ๊กไปแล้ว
เซเลเทียบอลเซเลเทียบอล
พอเลยแนวขวา
บนไม่มีอะไรบนไม่มีอะไรพี่เคลียร์ได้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 ไปเลยไปเลยไปเลย
รองัดตรงเนี้ยทางผ่าน
ปล่อยโดนวิ่ง
บาดัมเสียติ๊กใช่ป่ะไอ้หมวย เฮ้ยใครโดนโทน
โทนพุ่งแล้วนะโทนพุ่งแล้วนะพี่
เฮ้ยแรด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 
ก้อนเล็ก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 
นิเทีย
ไปตรงกันเยอะนะเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยรอห้านะรอห้านะรอห้ารอห้ารอห้า
ไปอยู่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 ฟอร์เรนฟอร์เรนก่อนฟอร์เรนก่อนได้ปะฟอร์เรนก่อนได้ปะ
ซินสับเลือดแล้วซินสับเลือดแล้ว
ทีมสับหรืออะไรไทย
โอ้ไม่ตายเลยวะ
โทนขึ้นอ่ะโอ้ยเหี้ยบนกูด้วยสัตว์
บนขึ้นเยอะจัด
นี่ฟาร์มอ่ะ เกียร์ล่างเลยพี่ว่างอยู่
เออพี่เคลียร์ล่างเลย
โอระวังโอระวัง
เคลียร์ได้พี่เคลียร์ได้เคลียร์ได้
เอาขวามีฟอร์เรนเอาขวามีฟอร์เรน บนโดนปะ
บน
โอ้โดนแล้ว
โอ้โหเอ้ยพัดกูโดนอีกเหรอวะเนี่ย
บอลเล่นมานี่ บอลเล่นอยู่ล่าง
เฮ้ยผมดักได้พี่มาร์คช็อตเนี้ย
มันเจ็บหมดเลยนะเว้ยเซนิเทียไม่มีอัน
ที่ตามได้
รอยิงซินรอยิงซิน
ติไม่มีอัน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 ติ
ได้
สวย
พุ่งมารับแล้วกิจพุ่งมารับแล้ว
มวยติมวยติไปละ
ปิดโทนปิดโทนได้
สวย
อย่าพูดว่าปิดเข้าใจเปล่าวะเนี่ย <laughs> ภาษาเมืองเอ้ยใจเย็นฟอร์เรน
เรา ได้อยู่ก่อน
มันเอียงฝั่งเดียวมันเอียงฝั่งผมอย่างเดียวเลยไง
อะไรพี่ สายตาเหรอ
อย่างนี้ต้องอย่างนี้ ได้นะกิจ
มาเดมาเด
เฮ้ยมันงัดเบ้า
เฮ้ย
งัดเบ้าอีกแล้ว
ตอบสักทีตอบสักที
ขอหน่อยงัดเบ้าขอข้าเบ้าหน่อยเอาหายแล้ว
เออ เฮ้ย ช่วยมาก่อนช่วยมาหน่อย
ไปอยู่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 
ฆ่าเองได้ป่ะนะพี่เบอร์
ไปแล้ว
ได้เซฟอ่ะ
ไปกลางกลางพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
มันโลหมดแล้วอ่ะมันโลหมดแล้วอ่ะ
ฟอร์เรนเดินช้ากว่ากูตลอดเลย
ให้กิจเคลียร์กลางไปเลยช็อตเนี้ยแล้วเราเล่นเล่นเล่นเวทเลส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 เวทเลยเวทเลยเวทเลยเราห้าก่อนเราห้าก่อนเราห้าก่อน
แรดแรดแรด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อีกนิดเดียวครึ่งหลอด
เฮ้ย
เรียกแรกเลือดยังแรกเลือดยังแรกเลือด
พี่มาร์คหลังมานะ
แลกแล้ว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 
แรงแล้ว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  แทงอยู่แทงอยู่
เฮ้ย งัดเบ้างัดเบ้างัดเบ้าเอ้ยฟอร์เรนมานะฟอร์เรนมานะฟอร์เรนปิดหลังนะ
ดีแล้วพี่ปล่อยมันมาปล่อยมันมา ล่างจะได้ไม่แตก
ทนตายทนตายทนตาย
เอางัดเบ้างัดเบ้างัดพี่มาร์คระวังหลัง
มามันพุ่งไปแล้วมันแดนไปแล้ว
กิจมันจะเล่นนะกิจ
ฟอร์เรนมาฟ
เจ็บมาก
ฟอร์เรน
อร์เรนมา
มันเจ็บมากพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเจ็บมากพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเอาไอ้ไม่
ฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรนมีฟอร์เรน
ยังไม่เหลืออะไรเลยเหลือ
ตกมันนะ
skill รอ skill อยู่รอ skill อยู่
ไถไปแล้วไถไปแล้วมันไถไปแล้วนะบาดัมอ่ะ
ไม่ทันแล้วพี่ไม่ทันละเฮ้ยได้น่ะเอ้ยสวย เออ
ยาวอ่ะ
แทงอยู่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 
เก็บสามเก็บสามเก็บสามโอ้โหเก็บสอง
เก็บไม่ได้มันเดี๋ยวกลับไม่ได้เมื่อกี้
เอาเลยก็ได้นะพี่กันเอาเลยเอาเลยพี่
มันฟิกมันฟิก
เอาเลย
เฮีย
มันฟิก
เอาเลยเอาเลย
ฟิกแล้วฟิกแล้ว
บนหายแล้ววะ
มันเล่นห้าวจังวะ
ที่เล่นป้อมขวาป้อมขวานี่แหละใช่ป้อม
มาเล่นล่างอ่ะ
เล่นอยู่รออยู่รอ
มันต้องติดเคลียร์กลางกันนะพวกมันนะเราเล่นล่างได้
ซิน60ซิน60
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันพุ่งมาแล้วนะเว้ยเฮ้ยดูหน่อยดิเออสวยแค่นั้นแหละ
โดนนะโดนนะ เจ็บเจ็บ
บนสองบนสองมีซิน
ห้าวชิบหาย
เฮ้ยซินลงล่างไปแล้วซินลงล่างไปแล้ว
โทนหายโทนหาย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหัง แน่จริงก็เข้ามา ตายซะ
ฟอร์เรนตายฟอร์เรนตายฟอร์เรนตาย
โดนนะโดนนะ
กลางได้นะกลางได้
กลางได้นะเว้ยพี่มันตายสองอ่ะเราถ้า
โอเคครับผม
มันกันได้เลยถ้ามันกันได้เลย
หนึ่งเข้าไปแล้ว
จินจะตาย
โอ้โห เคาน์เตอร์ไม่ทัน จบนี้เออ
รับหน่อยเด็
ปล่อยกิจเลยพี่เบิร์ดไม่ต้องขึ้นไปเล่นกับกิจอ่ะกิจมันชนะเลยแล้ว
ไม่มีกระสุนไม่มีกระสุน ฟิกแล้วบาดับฟิกแล้วบาดับฟิกแล้ว
เอาได้นะเว้ยพี่ กูโดนหุบได้ไงวะ
เนี่ย
<laughs>
กูพุ่งออกไปแล้วนะเว้ย
สวยพี่
กลัวรู้เฉย
ของจริง
คนหนึ่งคนหนึ่งมาคนหนึ่งมาคนหนึ่งออกมาดิ
เฮ้ยกลับไม่ได้ด้วยเนี่ย
ไปไม่ได้นะไปไม่ได้นะ
ของจริงของจริงของจริง
รอดรอดอยู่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 
ครับหน่อย
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
ฟอร์เรนตาย
โอ้
รอดอยู่
ฟอร์เรนตาย
โห
ทันไหมซิน
ติดบนวะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมมา
ปิดได้อยู่นะ ทันอยู่นะพี่การต้องเล่นเลยพี่
มันอยู่บนอยู่บน
ยอมตายแล้วมันยอมตายแล้ว
เอลสูครึ่งหลอด
มันตายแล้วมันตายแล้ว
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่
มากัน
พี่โอ้
เบิร์ด
เอลสูจะตายเอลสูจะตาย
ยพี่นะ
ไม่ใช่เอลสูจะตายแดดจะตาย
ของได้นะเว้ยพี่
กำลังไปเอา
เห็นผมป่าวะเนี่ย
ของมาเล่ไปเลย
เฮ้ยมันปิดหลังเลยนะบอดัมอ่ะบอดัมนะ
ตายตาย
บอดัมปิดหลัง
เฮ้ยไม่อยู่นะเฮ้ยไม่อยู่นะ
ทอนหน่อยทอนหน่อยทอนหน่อย
ผมมานะ
ทอนตายทอนตาย
ผมมา
ฟิกไม่ถึง
ต้องไปรับกลางคนหนึ่งว่ะ แต่ไม่เป็นไรพี่ผมว่าเล่นได้อยู่มันตายมัน
เดี๋ยวกิดวิ่งมาอยู่ไงได้อยู่
ไม่เป็นไรพี่เล่นเอาป้อมได้อยู่ผมว่าได้อยู่
ไม่โดนว่ะ
ฟอร์เรนอยู่นี่
คลิปหมดว่ะพี่คลิปมาอีก wave นึงคลิปมาอีก wave นึง
มาแล้วใช่ไหม
มันจะหุบนะระวังนะ
เอาตีไงตีให้หน่อยตีให้หน่อยตีให้หน่อย
โอ้โหโดนมีเคาน์เตอร์อยู่ไม่เป็นไร
ได้มันเจ็บหมดเลยมันเจ็บหมดเลยมันเจ็บหมดเลย พี่เบิร์ดนัวปะ
ต่อยโดนกูอย่างเดียวเลย
ตีให้หน่อย
กลางคลิปจะเข้านะ
จะตายจะตาย
แตกแล้
กลางคลิป
ตาย
วจะแตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้
จะเข้านะ
โล่งกันเราโล่งเหมือนกัน
วจะแตกแล้ว
กลางคลิปจะเข้าแล้ว
มาร์กตายนะพี่อย่าทำเลย
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเห็น
ฟอเรนอยู่บน
โอ้อยากได้อีกสักนัดว่ะป้อมล่างเนี่ย
ผมกลัวตายวะ อย่าเลย
เขาไปตีได้เนี่ย
ตึงจังวะ
เจ็บทีนี้เทีย
เฮ้ยมันงัดไปแล้วนะ
มันจะฟิกงัดตรงใช่เลยมันจะฟิกงัด
ป้อมล่างแตกแล้วป้อมล่างแตกแล้ว
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวให้นะเดี๋ยวงั้นให้
แตกแล้วแตกแล้วมันปล่อยแล้วมันปล่อยแล้วมันกันไม่ได้แล้วพี่
และเจ็บและเจ็บและเจ็บ
ไอเซนเทียจะตายเซนเทียจะตาย
ขึ้นได้นะตรงกลางอ่ะ
โดน3 เมตรแล้วนะระวังโดน
ฟิกงัดแล้ว
บอดำมั่วตรงบอดำมั่วตรงบอดำมั่วตรง
ว้าว
บอดำผูกไปแล้วนะเว้ยเฮ้ยเซนเทีย
ไม่ได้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 
รอคีบีเวฟนึงอ่ะ
บนเข้าบนเข้า
โทนครึ่งหลอด
เกี่ยวไวเลยวะเอ้ย
ไม่ได้ตีเร็ว
ทอนจะตายทอนจะตาย
มั่วตรงโดนมั่วตรง
โอ้โหไม่ถึง
มันยิงผมไม่เข้า
อยู่ข้างในไม่ได้ทำ
ครึ่ง
เอาฟอร์เรน
damage
หลอดครึ่งหลอดทั้งคู่
ได้ป่ะกิจ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เอาได้เนาะ
ดีได้อยู่เนี่ยมันรีอยู่อ่ะมันรีอยู่อ่ะป้องกัน
กินใจเย็นกินระวังระวัง
กลาง
กูมีเกิดกูมีเกิดถ้ากูตาย ได้โอตีไปตีไปตีไป
เล่นไปเล่นไปเล่นไปกูเจ็บกูเจ็บ
โอ้ยไม่โดน
กลางแตก บนเข้าบนเข้า ผมมีเกิดนะ
โทนมันเดี๋ยวมันจะห้าวทรงอ่ะเดี๋ยวมันจะมั่วทรงพี่เดี๋ยวรอโทนอ่ะพี่รอสามนัดแล้วพี่สามนัดแล้วรอเลยรอเล่นเลย
รออยู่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 
มั่วทรงเอ้ยใจเย็นพี่เบิร์ดพี่กันใจเย็น
ตีบ้านตีบ้านโอตีบ้านตีบ้าน
ให้มันพุ่งก่อนดิพี่
ไฟมันแรงว่ะไฟมัน
ตีบ้านตีบ้าน
ตีไม่ได้ตีไม่ได้ตีไม่ได้
แรง เคาน์เตอร์ได้
ทีนี้เทียตายทีนี้เทียตาย
เฮ้ยพี่เบิร์ดมาแล้วว่ะ
มีคนมั่วทรงเข้าไปแล้ว
ถอยถอย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ถอยเลยครับถอย
มั่วตรงตามกู
หายเลยเฮียนัดเดียวเย็ดแม่
แต่มีสามคนวะไฟปะวะดาร์กเนี่ยนั่นเลย
ตีทันปะวะ ตีทันปะวะ
ไม่รู้วะ
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เพื่อนๆเอาเลย
เดียว
โอเก็บโอเก็บโอเก็บ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พี่มาร์คนัดเดียวตายได้นะพี่เจอทอน
น่ากลัวมากเลยตอนนี้
ใช่นัดเดียวผมหลอนมากเลย
ระวังนะมันแอบอยู่นะ
ทำเป็นเอาแล้วออกดีกว่าทำเป็นเอาแล้วออกทำเป็นเอาแล้วออกโกทำเป็นเอาแล้วออกเดี๋ยวไปดันบนก่อน
มี อยู่ในบูอยู่ในบู อยู่ในบูอยู่ในบู
รอพี่เบิร์ดมาแล้ว
โดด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 ไวกว่านี้ไวกว่านี้
เปิดได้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 
ทอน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 
เอาเดี๋ยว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 
ฟิกแล้ว
มันหุบไปแล้วใช่ป่ะมันหุบ
ไม่ถึงนะเราไม่ถึงนะ
ฟิกแล้ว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 
ไปแล้วใช่ป่ะ
ผมไปแล้ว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 ไม่ถึงนะไม่ถึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นบนก็ได้เล่นบนก็ได้ ตีนัดเดียวเราไม่ตายแล้วกิจ <laughs> ไม่ตายแล้ว
ให้สามนัดเลยอย่างนั้นนะ น่าจะถึงอยู่
เด็กอยู่กับใครอะพี่ไปเลย เว็บกลางมาพร้อมบน
ไม่ได้ damage ข้างนอก
รอเว็บหน้านะเว็บหน้าเดี๋ยวเข้าให้
รับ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 กิจรับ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 กิจ
มีเกิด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 
ฟอเรนฟอเรนก่อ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 นฟอเรนตายฟอเรนตาย
มาเลยก่อน
เฮ้ยทนตายทนตายล้วงแล้วล้วงแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ตายสัตว์ ตายหมดตายหมดข้างหน้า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 ตายหมด
ทนตายแล้วล้วงไปแล้ว
สวยสวยสวย แหลกครึ่งหลอดแหลกครึ่งหลอด
อะไรอะไรอะไรถามจริงอะไร
ของจริงเวอร์ชแนล
ตัวเดียวเอง
เหนื่อยว่ะเหี้ย
ตัวเดียวตัวเดียวทำบ่น
เล่นเกมตึงๆแล้วมันเหนื่อยว่ะเหี้ย
ตัวเดียวทำบ่นตัวเดียวทำบ่น
บ่นอะไรวะใครก็บ่นอะไรวะพี่บ่นทีเดียวเองก็บ่นตอนนั้นบ่นก็บ่นแค่ตอนนั้นพี่มันก็จบแล้วเนี่ยไม่มีใครต่อเลยเลย
เออใครบ่นอะไรพี่
เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ
เนี่ย เหี้ยกูไม่โหลว่ะทันที
สองอีกแล้วว่ะ
เฮ้ยสามว่ะ
เฮ้ยชิบหายแล้ว
damage กูเยอะกว่าพี่เวอร์กูเยอะกว่าพี่เวอร์ไอ้แต่ค่าเยอะแล้วไงอะ
มันต้องเยอะอยู่แล้วมึงลูกต่อดิ มันกัดอยู่ในป้อมอ่ะ
ฮะ ลูกต่อลูกต่อเหรอ
มันอยู่ในป้อมมันปกติเปล่าวะ
เอาเม็ดส้มอีกแล้วทอนเม็ดส้มอีกแล้วคอนเทนต์ปะเนี่ยกู
ไม่ต้องว่ากันเรื่อง damage ครับผมที่หนึ่งครับผม
ต่อ